ประทับใจมากครับตามเข้ามาครับ ตามเข้ามาร่วมงานด้วยครับขอฝึกงานด้วยแล้วก็ขอร่วมงานด้วยและดูครับฝีมือไม่ธรรมดาแล้วนะครับมีไขว้หน้าไขว้หลังนะครับดูครับ ถามว่าครูของคุณวาตูนี่คือใครเดี๋ยวจะเห็นกันครับคุณสุภลักษณ์นาสมยนต์ครับ สาวสวยจากปัตตานีวัย 27 ปีครับไปโชว์ชักชาที่ปารีส โอ้โหเป็นที่คลั่งไคล้ของคุณวาตูมาก สวมเสื้อแดงเนี่ยครับคุณสุภลักษณ์ครับ
พี่ขอเช็ดก่อน
แม่รู้สึกเดี๋ยวนี้ชักชาคู่เลยครับเล่นลูกซองแฝดเลย เอาละครับหลายคนก็บอกว่าแหมอยากดูคุณครูจังเอาแล้วคุณครูโชว์โอ้คุณครู เท่มากครับดูครับก้าวไปอีกขั้นครับเหวี่ยงครับวาตูยังทำไม่ได้ครับ ดูครับ หมุนแบบนี้นี่อย่าเข้าใจว่าข้างล่างจะมีล้อหมุนอยู่ข้างล่างไม่ใช่ครับเท้าเปล่าๆนี่ครับดูนะครับ โอ้สเต็ปเหลือเกินจริงๆโอ้โหเสร็จจากงานนี้นี่ แข่งยิมนาสติกลีลาได้ด้วยนะครับแบบนี้ ธรรมดาที่ไหนครับ
ก็เลยตอนนี้ก็เลยอยู่ช่วยชักชาที่ร้านเป็นประจำอะค่ะ
Okay.